รีวิว LG ห้าสิบห้า UP เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ โฟร์ เค HDR ที วี ตัวเริ่มสุดคุ้ม พร้อม Magic Remote โฉมใหม่และ webOS หกจุดศูนย์ รุ่น UP เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่สืบทอดทายาทนะ มาจากตัว ยู เอ็น เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ที่เป็น โฟร์ เค ที วี ขายดีของปีที่แล้ว มาในปีนี้นะครับ เขาก็ปรับปรุงไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพนะครับ เรื่อง Smart TV รวมไปถึง Magic Remote นะ ที่ได้ดีไซน์แบบใหม่ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยปรับเป็นยังไงบ้างนะครับ บอดี้ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาในโทนสีของ Dark Iron Grey นะฮะ กรอบจอเนี่ยก็จะมีความบางประมาณนึงเลยนะครับบริเวณตรงกลางด้านล่างนะครับ ก็จะมีสกรีนโลโก้ LG ไว้บางๆนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Hard Key เนี่ยควบคุมเครื่องที่ด้านล่างอยู่ด้วยนะครับ สำหรับขาตั้งของเขานะครับ ก็จะเป็นรูปทรงกิ่งไม้นะครับ ยกตัวทีวีเนี่ยลอยสูงมาจากชั้นวางนะครับ ประมาณ เจ็ดเซนติเมตรนะ ถือว่าช่วยเรื่องการกระจายเสียงนะครับ ของตัวลำโพงทีวีเนี่ยได้ดีเลย หรือถ้าเกิดใครนะครับจะไปซื้อ soundbar นะ มาวางตรงใต้ฐานทีวีเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่บดบังตัวจอการแสดงผลของทีวีนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถซื้อขาตั้งแบบ Gallery Stand นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาติดตั้งได้ด้วยนะครับ พอประกอบร่างกันแล้วเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ สำหรับช่องต่อในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเน้นช่องต่อประเภทดิจิตอลเป็นหลักนะครับ ได้แก่ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องนะครับ ช่อง Antenna ช่อง Optical Digital ช่อง Audio Out แล้วก็พอร์ต Ethernet ครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และนี่ก็คือหน้าตาของ Magic Remote โฉมใหม่นะครับ สังเกตได้เลยว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะมีความยาวขึ้นนะ เห็นไหม ทำให้เรานะครับจับรีโมทเนี่ยได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับ แล้วก็พวกปุ่ม shortcut ต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นด้วยนะครับ LG ห้าสิบห้า UP เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นทีวีความละเอียด โฟร์ เค นะครับ รองรับ HDR แบบ HDR สิบ Panel ที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของมุมมอง ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวทีวีนะครับไปตั้งไว้ที่ห้องนั่งเล่นเนี่ย ไม่ว่าเราจะดูจากมุมซ้ายหรือว่ามุมขวาของโซฟาเนี่ย ตัวภาพจากทีวีนะครับ ก็ยังสดอิ่มอยู่นะ สีสันไม่ drop ลงไปนะครับ ในการรับชมคอนเทนต์แบบทั่วไปเนี่ย ผมขอแนะนำให้ใช้โหมดภาพ Cinema นะครับ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยให้อุณหภูมิสีนะที่เที่ยงตรงแม่นยำที่สุดนะครับ ดูแล้วเนี่ยสีสันไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ส่วนคอนเทนต์แบบ HDR เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ใช้โหมดภาพ Cinema หรือว่า Filmmaker Mode ก็ได้นะครับ สองโหมดนี้เนี่ยจากที่เราใช้เครื่องมือในการวัดภาพดูแล้วนะครับ อุณหภูมิสีเนี่ยให้ใกล้เคียงเที่ยงตรงเท่ากันเลยนะครับ แล้วผมก็มีเทคนิคเล็กน้อยนะครับในการชมคอนเทนต์ HDR ของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือการเปิดปิดฟีเจอร์ HDR Tone Mapping นะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยเมื่อเราปิดไปแล้วนะครับ พวกรายละเอียดในที่มืดต่างๆเนี่ยหรือก็คือ Shadow Detail เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งนะครับภาพของเราเนี่ยก็จะสว่างมากขึ้นด้วย ลองดูได้จากเสื้อของลุคสกายวอล์กเกอร์ในภาพนี้นะครับ พวกสาบเสื้อรอยทับต่างๆเนี่ยก็จะแสดงได้อย่างชัดเจนเลย แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมาเนี่ยก็คือ Highlight Detail เนี่ยเราจะเห็นได้ลดน้อยลงนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมขอแนะนำให้ปิดเอาไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยภาพมันก็จะดูทึมไปสักหน่อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับหนัง HDR ทั่วๆไปเนี่ยฉากที่มีแสงสว่างจ้าๆเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีให้เห็นเยอะนะครับ ถึงรุ่นนี้นะครับจะเป็น โฟร์ เค ที วี ตัวเริ่มต้นเนี่ยแต่เขาก็ให้ฟีเจอร์เรื่องภาพเคลื่อนไหวมาด้วยนะ ในโหมด Picture นะครับก็ให้เลือก Advanced Setting ครับ เข้าไปที่หัวข้อ Clarity เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ เจอหัวข้อที่ชื่อว่า True Motion นะครับ นี่ครับ พวกโหมดอัตโนมัติเต็มไปหมดเลย แต่ว่าจากที่ผมทดสอบมาแล้วเนี่ย โหมด Cinematic Movement เนี่ยก็จะให้ภาพเคลื่อนไหวที่ดูลื่นตา แล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ และเมื่อผมได้ลองใช้เครื่องมือในการวัดค่าภาพนะครับ ผลก็ออกมาได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถแสดงสีสันตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสว่างสูงสุดนะหรือ Peak Brightness เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบ nit ค่า Input Lag นะครับอยู่ที่ราวๆ เก้าจุดห้า millisec ในโหมด Game Optimizer ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเอาไปต่อเล่นเกมนะก็สบายหายห่วงเลยตอบสนองต่อคำสั่งได้ดีนะครับ ส่วนสัญญาณภาพที่รองรับเนี่ยก็จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ Full HD หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะ ส่วน โฟร์ เค เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ครับ ลำโพงของรุ่นนี้นะครับให้มาด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกนะกำลังขับรวมเนี่ย ยี่สิบ วัตต์นะครับ เนื้อเสียงเนี่ยถือว่ามีคุณภาพใช้ได้เลย แถมโหมดเสียงของเขาเนี่ยก็ให้เรามาเลือกใช้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะ แต่จากที่ผมลองใช้นะครับ โหมดเสียง Cinema เนี่ยถือว่าฟังแล้วดูดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเกลี่ยเสียงพูดนะครับ เสียงเบส เสียงย่านต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับ
分钱没有？要命一条，拿走。
洛洛，我们过去这一年不是合作的挺好的吗？
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะฟังเสียงพูดชัดๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ใช้โหมด Clear Voice ครับ ชอบแบบไหนก็ลองไปใช้งานกันดูนะ
问什么呀？不是当初都说好了呀，我设计，你运营。
我想好了。
หน้าตา User Interface ของ WebOS หกจุดศูนย์ เนี่ยถือว่าปรับไปจากเดิมค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมกดปุ่ม Home ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่าหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นแบบ Full Screen นะครับ อย่างของเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบ Pop Up นะ เด้งขึ้นมา ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพยากรณ์อากาศของจุดที่เราอยู่นะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานของตัวทีวี ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการค้นหาต่างๆนะครับ ส่วนแถวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะที่ได้ติดตั้งเอาไว้บนเครื่องของเรา ถัดมานะครับก็จะเป็น Home Dashboard นะ ศูนย์รวมการเชื่อมต่อต่างๆนะครับของตัวเครื่อง ถัดมานะครับก็จะเป็นการ preview หนังต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Amazon Prime Video นะครับ แถว App List บริเวณนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะจัดลำดับมันได้ด้วยนะครับอ่าทำยังไงนะครับ ไปที่ตรงนี้เลยครับ Edit App List ครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอ่ะชอบดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมผมก็จะเอาแอป Viu เนี่ยขึ้นไปไว้ข้างหน้าสุดเลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีอ่ามันก็จะมีตัวเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ย้ายไปไว้ข้างหน้าสุดเลยครับ กดอีกหนึ่งทีปุ๊บอ่าก็จะจัดลำดับเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะมาย้ายทีละแอปแบบนี้นะครับ มันดูเสียเวลา เราก็สามารถที่จะจัดเรียงตรงนี้ได้เลยครับ หัวข้อข้างบนนะครับที่ชื่อว่า Intelligent Edit นะครับ กดไปสักหนึ่งทีปุ๊บเขาก็จะจัดเรียงแอปพลิเคชันให้นะครับ ตามความถี่ในการใช้งานของเรา แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งนะครับ ถือได้ว่าครบครันเลยนะที่เขาให้มา ไม่ว่าจะเป็น Viu YouTube Netflix Monomax เอช บี โอ Go Apple ที วี Amazon Prime Video ส่วนแอปสตรีมมิ่งที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้อย่าง Disney Plus Hotstar เนี่ยจะยังไม่มีให้บริการบน webOS หกจุดศูนย์ นะครับ ก็รออัปเดตกันในอนาคตนะ แต่ว่าผมก็มีวิธีนะในการใช้งานเบื้องต้นมาให้นะครับ ด้วยการเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็พิมพ์ hotstar dot com slash th เนี่ยก็ล็อกอินเข้าไปได้เลย หรือว่าใครที่มีอุปกรณ์ iOS device นะครับ อย่าง iPhone iPad นะครับ ก็สามารถที่จะ AirPlay ขึ้นไปได้เช่นกันครับ การใช้งานคำสั่งเสียงนะครับ ก็สามารถทำได้ผ่าน ThinQ เอ ไอ นะ ด้วยการกดปุ่มนี้ครับบนรีโมท เวลาใช้งานเนี่ยเราก็กดค้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูนะ Alcohol free
These are the results from alcohol.
นี่ขึ้นมาแล้วนะ ครับ เดี๋ยว กดไปให้ดูเลย
Which one of these would you like to use?
เดี๋ยวจะลองอีกคำสั่งหนึ่งให้ดูนะครับ Open Apple ที วี
Going to Apple T V app.
อ่ามาแล้วครับ บอกไว้เป็นข้อมูลเสริมกันสักเล็กน้อยนะครับ ที่บนรีโมทเนี่ยเขาก็จะให้ปุ่ม Google Assistant มาให้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องรอการอัปเดตในอนาคตนะ ราคาของ LG ห้าสิบห้า UP เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เปิดตัวมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนไซส์อื่นๆนะครับ ก็สามารถดูตามนี้ได้เลยครับ เรียกได้ว่า LG ห้าสิบห้า UP เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ เป็น 4K HDR TV ตัวเริ่มต้นที่ครบเครื่องนะครับ ทั้งภาพเสียงแล้วก็ลูกเล่นเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์พร้อมกับ Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ